สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube บักเด็จ channel นะครับผม มื้อนี้มาหล่อครับผม มื้อนี้ พาพี่น้องมาเลาะครับผมพัทยาน้อยนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ครับ มาลองแพครับผมแพ เต็มเลย ไม่ได้ว่างครับไม่ได้ว่างมาเลาะมาเลาะ เอ๊ จะให้จะพาเบิ่งบรรยากาศครับผม
ย่างดีๆบ่ต้องเก่ง
ครับ เบิ่งแพครับ มาแพครับผมมีแต่แพ มันนี้เขาแพแปะชวนชิมครับผม ไปเบิ่งครับข้างใน <coughs> สิเป็นจังไหนเนาะ เขาสิสั่งหยังกินครับผม ไป นี่พาเจ้าคุณกับแม่เพิ่นมาเที่ยว มือว่างครับมือว่างมือหยุดยางครับผม โอ้ เออมาที่ล่ะ ย่านบ่ ย่านบ่ ย่านนี่ยังล่ะ มีสไลเดอร์เล็กน้อย <laughs> นี่มองสไลเดอร์ก็มี มันจะสูงบ่มึงได้สูงส่ำไหนมึง โอ้ยสูงขนาดเลย เออ ปวดบ๊ายบายแม่เลย <coughs> เปิดมาอีกแล้วคุณมาอีกแล้ว พูดสิคุณมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้เจ็ตสกี เฮ้ย พ่อกับลูกนั่งเล่นว้ายม่วนม่วนม่วน กล้าขึ้นบ่ กล้าขึ้นบ่ ไปลงไปข้างล่างไปย่านไป ขึ้นมาสูงแห้งครับ เพื่อเอากับข้าวมาให้เลย เอากับข้าวมาให้เอาเพื่อ กับข้าว นี่ครับกับข้าวเฮา ตำบักหุ่ง นี่ต้มอย่างนี้ ต้มยำรวมมิตรต้มยำรวมมิตร เบิ่งแล้วมีอย่างเด้อ หลายอยู่ได้อล่ะโอ้ปลาหมึกมีปลา นี่ก็ไก่ ขัดไว้ได้ไก่ เห็นป่ะ ไก่เห็นป่ะ นั่นดึงแล้วนะ คุณดึงแล้วไปแล้ว ยกล้อแล้ว ยกล้อแล้วพูน คุณ ดูครับ ดูครับหันมาเบิ่งพ่อดิ คักบ่ ฮะ ม่วนบ่ ฮะ
ยังไม่ซิ่งยังไม่ซิ่ง
พวกเพิ่นสิซิ่งไงเห็นบ่ล่ะ ผมบ่ โอ้โห มาเบิ่งบรรยากาศมุมสูงครับผม พัทยาน้อย อุบลราชธานีครับผม เบิ่งเจ้าหลิน เอ้ย สเก็ต สเก็ต เอ้ย มุมสูงครับ เอ้ย บรรยากาศดีให้ เบิ่ง นี่เป็นซุ้มแพนะครับ ซุ้มแพ อันนี้เป็นสวนน้ำเนาะ เอาให้เด็กน้อยเล่นเนาะ โอ้ โอ้ หลายครับ หลายหลาย คุณนะ แพ โอเคครับ มื้อนี้ทริปมาเล่น ทริปวันหยุด หยุดบ่ได้กรีดยางเนาะ มื้อแลงก็กรีดยางต่อ ถ้ามีล่ะมาเที่ยวพัทยาน้อย จังหวัดอุบลครับผม กินข้าวอิ่มแล้วก็เมือ ไป คนเมือ
ชมบรรยากาศอีกรอบค่ะ บรรยากาศ
ไป รอบๆ ไป ได้ มา มา มาแม่ มาแม่ มา